ที่ มันสูสีมาก ฝั่งนี้ก็ขายาว ฝั่งนี้ก็ขายาว
อ่ะ ฮะ อ่ะไม่มีคำของใครให้ตีนะ อยู่นี่นะ สีส้มถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวเช็คก่อน คิ้ว คิ้วคิ้วแม่ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับแม่คิ้วครบอ่ะตาครบปากแก้มครบโอเค ทำไมเรารู้สึกสงสารคนที่ ปรบมือให้กับพี่จอแล้วก็แม่สุมาลีด้วยฮะ นี่ผู้ซึ่งไม่รู้ชะตากรรมเลยว่าตัวเองจะถูกแต่งหน้ากะว่าไปอยู่ตรงนั้นเออกูจะได้แต่งหน้ากับคนอื่นปะ สนุกไหมสนุกไหม
เป็นสีเหมือนเดิม เขียวเหลืองชมพูส้มมาเข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลย ที่เดิมเลยครับที่เดิมเลย สีชมพูสีชมพูสี่ท่านเมื่อกี้ สีชมพูสี่คนเมื่อกี้ถ่ายรูปคู่กับเฮียครับ โอเค
วันนี้กูรู้แล้วว่า เทคนิคการแต่งหน้าของแม่แดง มันช่างดี ตรงอื่นไม่ต้องทาปากอย่างเดียว
โอเคสี่ท่านนะครับ
ตัวรับน้อง
โอเคหนึ่งสองสามครับอีกรูปนะครับหนึ่งสอง สามครับ
สีชมพูทั้ง
ไม่เห็น ดีดีแล้วดีแล้ว
โอเคครับหนึ่ง นั่งครับ
โอเค
ข้างหลังมองไม่เห็นครับนั่งเลยครับ
ต่อไป
โอเคหนึ่งสองสามครับอีกรูปครับหนึ่งสองสามครับโอเคครับ
ต่อมา